สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่ผมอาโคยน้อยนะครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในที่โล่งๆไม่มีบ้านคนนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือป่าอ้อยไร่อ้อยนะครับเพื่อนๆนี่ดูดิไร่อ้อยเลยนะครับเพื่อนๆรอบๆนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราเปลี่ยนท่อมาใหม่มีคนบอกว่าผมเนี่ยกักตัวตอนออก ออกตรงนี้นะครับคือผมบอกเลยว่าผมไม่อยากมีการล้มอะไรที่แบบนี้นะครับถ้าเกิดผมล้มผมไปในสนามดีกว่าล้มในสนามยังพอแบบมีไปโรงพยาบาลได้เอ้ยไปที่รถทำแผลได้สบายนะครับว่าอันนี้เนี่ยคือมันทำแผลได้ยากมากและที่สำคัญคือภาระเยอะครับเพื่อนผมออกไม่สุดในนี้แต่ถ้าเกิดเจอในสนามนะครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนจะได้เห็นแบบเต็มระบบแน่นอนนะครับก็อันนี้เราไปออกมาจากสนามอีเลสรอบล่าสุดที่เพื่อนๆรับชมคลิปกันนะครับคลิปนี้ก็ไม่รู้ว่าเราจะไปลุยสนามกันต่อหรือว่าไปลุยสนามหรือยังนะครับเพราะว่ามันมีสนามต่อเนื่องเลยนี่ครับเพื่อนๆเราเปลี่ยนท่อมาใหม่นะครับนี่ก็คือจะเป็นท่อดอมเลสซิ่งนะครับเพื่อนๆนี่ท่อดอมเลสซิ่งนะครับเพื่อนๆเราเปลี่ยนมาคือผมบอกเลยว่าตรงนี้เนี่ยผมยังยัดไม่สุดนะครับเพราะว่ามันยัดเข้าสุดยากมากๆครับเพื่อนๆคือมันแน่นเราต้องเอากระดาษทรายถูมั่งนะครับเพื่อนๆและอันนี้ก็คือเราเปลี่ยนมาแล้วเดี๋ยวเราจะลองกันสัก สองสาม รอบนะครับเพื่อนๆผมบอกแล้วผมออกไม่เต็มถ้าเกิดอยากดูออกเต็มเนี่ยไปดูในสนามครับเพื่อนๆออกกันหลายคนหลายคันมันได้อารมณ์มากกว่าออกคันเดียวนะครับแบบในสนามอารมณ์มาเต็มครับแต่นี้คือแบบ กลัวครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนะว่าเปลี่ยนท่อมาใหม่เนี่ยท่อปลายยาวขนาดนี้ยาวกว่าปกตินะหรือว่าเรายังใส่ไม่สุดไม่รู้แต่โคตรจะยาวครับเพื่อนๆยาวแบบจะถึงล้อหลังเนี่ยปกติอยู่แค่นี้นะครับเพื่อนๆอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปลองกันสัก สองสาม รอบนะครับไป เอ็น ดับเบิลยู สิบ คอเกมรู้กันดีใช่ไหมครับเพื่อนๆว่าเกมแบบนี้เขามีเพื่อนๆเลือกเยอะมากๆมีให้เลือกเยอะมากกว่าพันเกมครับเพื่อนๆที่สำคัญถ้าเกิดเพื่อนๆแคปหน้าจอนี้ไปหรือว่าบอกว่ามาจากช่องอาโคยน้อยนะครับรับโบนัสเพิ่มไปเลยครับเพื่อนๆ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับและที่สำคัญเกมเขามีให้เลือกเยอะที่สุดที่สุดต้องที่นี่เลยครับเพื่อนๆกับ เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ นะและที่สำคัญใครไม่มีบัญชีธนาคารสามารถฝากถอน True Money Wallet ได้เลยครับเพื่อนๆและที่สำคัญยังฝากได้หลายช่องทางด้วยพร้อมเพย์ไทยเพย์ฝากได้หมดนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจอยากเล่นเกมนะครับก็ add ไปได้เลยครับเพื่อนๆกับ เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ อย่าลืมเติม S นำหน้านะครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะลองรอบแรกนะครับแต่ผมขออนุญาตตัดเสียงพวกเบิ้ลออกนะครับเพื่อนๆผมจะตัดเสียงที่ว่าเป็นรอบตัดออกเพราะผมกลัวว่ามันจะเป็นเสียงปืน นี่ครับเพื่อนๆคือผมกลัวมันจะเป็นเสียงปืนเดี๋ยวผมจะตัดเสียงปืนออกแต่ไม่แน่อาจจะตรงนี้รอบนึงแล้วก็ไปตรงนู้นอีกรอบนึงนะครับเพื่อนๆไป ทรายสะบัดครับเพื่อนๆเดี๋ยวเอาใหม่ไม่รู้ว่าลื่นทรายหรือว่ายังไงนะเพราะว่าทรายเยอะมากครับ แต่ถ้าจะออกให้หมดเลยก็ออก เพื่อนๆครับผมว่านะดู รอยเดิมเลยนะครับมันฟาดอยู่นิดนึง ผมถามหน่อยครับเพื่อนๆระหว่างยางไม่เกาะหรือเรายังไม่ได้ burn ยางเดี๋ยวรอบต่อไปเราจะ burn ยางระหว่างไอ้ที่ล้อสะบัดเนี่ยมีผลตรงที่ว่าสวิงอาร์มหรือโช้คหรือยางเพื่อนๆคอมเมนต์มาหน่อยนะครับเพื่อนๆผมก็อยากรู้เหมือนกันเพราะว่าสะบัดสองรอบนี่รอยเดียวกันหมดเลยครับฟืบทางเดียวเลยมาเดี๋ยวเราลองอีกรอบนึงครับเพื่อนๆรอบนี้เราจะ burn ยางนะเมื่อกี้เราไม่ได้ burn ยางไม่รู้ว่าเป็นเพราะยางไม่เกาะไหมมา ตอนนี้เมื่อกี้ตอน burn ยางข้างๆ อ่ะ burn ไหม
Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling some kind of way. Make me wanna savor every moment slowly, slowly.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เรารู้แล้วว่าทำไมมันถึงสะบัดยางไม่ได้ burn นะครับเพื่อนๆพอ burn ก็เมื่อกี้ก็ค่อนข้างจะนิ่งมากครับไม่ไม่ไม่ห่างอะไรเยอะนะเดี๋ยวเราไปลองอีกที่นึงครับเพื่อนๆอันนี้เราแค่รอบเดียวก็พอนะเพราะว่ามันมีคนอยู่ตรงนู้นครับไปเดี๋ยวเราไปลองอีกที่หนึ่งรอบเดียวแล้วก็เจอกันที่บ้านครับผมไปโอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็อยู่ในทางตรงอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่านูเขาเหยียบควันดำใส่แล้วเมื่อกี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะลองทางตรงตรงนี้นะครับทางตรงตรงนี้ประมาณสักสามร้อยเมตรได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะดูแบบเป็นทางยาวไปเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าจะออกได้หรือเปล่าเพราะยังไงก็ไป คือผมจะ burn ยางนะเตะเราไม่ได้ใส่อันนี้ครับเพื่อนๆแล้วพอว่ามันบาดครับ บาดตีนเมื่อกี้ฝั่งนี้นะครับไปเดี๋ยวลองลองดูอีกรอบนึงนะครับ ท่อก็น่าจะใหญ่ครับเพื่อนๆ
โดด
รู้สึกเหมือนสวิงอาร์มดุ้งเลย
ไม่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 ดุ้งมันเป็นงั้นอยู่แล้ว
อ่าโอเคครับ
Coming in in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day.
โอเคครับเพื่อนๆใครอยากได้ท่อพี่เกมบางคำนะครับก็ติดต่อได้เลยที่ Facebook เกมบางคำหรือว่าเนยท่อไอเสียนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้ก็จะเป็นท่อของพี่เกมนะครับแล้วก็ของเจเนยก็จะอยู่อีกใบหนึ่งนะครับเพื่อนๆนี่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดเพื่อนๆดูรอบก่อนรถผมมันจะสะดุดใช่ไหมแต่อันนี้เนี่ยมันไม่สะดุดแต่ผมจะปิดเสียงนะครับขอโทษด้วยครับเพื่อนๆผมปิดเสียงที่ว่าตอนออกตัวนะครับเราจะไม่ออกนี่ครับเพื่อนๆท่อมันเป็นบุบนะครับพอบุบเนี่ยมันก็น่าจะมีผลที่เขาบอกว่าห้าสามไล่กันหาไม่เจอไล่กันหาไม่เจอแล้วรถเชงเนี่ยคือมันต่ำครับเพื่อนๆมันขูดท่อคือแบบท่อที่จะบุบบ่อยมากนะเพื่อนๆก็เขาบอกว่าหาไม่เจออะไรอย่างเงี้ยก็น่าเป็นที่ท่อเลยท่อก็มีผลสูงสำหรับรถ หัวฉีดแต่ถ้าคาบูเนี่ยไม่มีผลอะไรเยอะครับเพื่อนคาบูคือมันบิดเต็มกำลังครับนี่แล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆท่อดอมเลสซิ่งนะครับคือท่อสำนักเนี้ยทั้งสองสำนักนะครับก็คือเขาคอมเมนต์เฟซกันด้วยกันบ่อยอยู่แล้วนี่แล้วก็น็อตท่อหลุดไปแล้วครับเพื่อนๆนี่แจ้งเกิดไปเสียแล้วนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันว่าเสียงเนี่ยจะเร้าใจขนาดไหนนะครับเพราะว่ารถผมเนี่ยถ้าเกิดว่าสตาร์ทตอนแรกนะครับมันจะตึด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 แต่อันนี้เราเอาแบบลองเบิ้ลฟังเสียงดูเพราะว่าจะมีคนอยากฟังเสียงแน่นอนครับเพื่อนๆเสียงในโทรศัพท์จะต่างกับ ต่างกับเสียงในกล้องใหญ่นะครับเพื่อนๆอันนี้คือถ่ายกับโทรศัพท์ล้วนๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาฟังเสียงรอบ เบิ้ลหนักๆดูนะครับเพื่อนๆว่าจะเร้าใจขนาดไหนคือจริงๆเนี่ยตอนนี้เป็นช่วงเที่ยงนะครับก็เขาน่าจะนอนทำงานบ้างไป อ่ะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเบิ้ลกันครับเพื่อนๆ อันนี้ก็คือเดินเบานะอันนี้ก็คือเดินเบานะครับเพื่อน พอครับเพื่อนๆดับเครื่องแล้วพอประมาณนี้ครับเสียงผมบอกของจริงอะเสียงก็ค่อนข้างจะเงียบลงนิดนึงเพราะว่าน่าจะอยู่ที่ช่วงปลายเนี่ยยาวเกินไปแต่ปลายยาวนี้ก็ยังมีไส้ข้างในอยู่นะครับเพื่อนไส้ข้างในที่มันรู้สึกว่าจะเท่ากับ เท่ากับท่อ เท่ากับท่อนี้นะครับเพื่อนๆก็คือเขาทำออกมาประมาณนี้เหมือนกันแล้วก็เชื่อมปลายยาวออกมาแยกเหมือนกันส่วนความต่างในการวิ่งก็น่าจะมีผลอยู่นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะกับเฟซดอมท่อซิ่งนะครับเพื่อนๆราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทสามารถสั่งได้ตามสเปคเลยนะครับถ้าห้าสามแบบ งานแบบนี้รู้สึกจะ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับส่วนเป็นงานสีไม่แน่ใจว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ หรือว่า หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับเพื่อนๆสนใจก็ไปได้แต่ถ้าบอกมาจากผมก็มีส่วนลดให้อีกครับเพื่อนๆหรือว่ามาจาก TikTok จริงๆอ่ะผมก็อยากแจกใบนี้นะ แต่เดี๋ยวไม่แน่ไม่แน่นะครับถ้าเกิดเพื่อนรับชมคลิปนี้ไม่แน่ว่ากิจกรรมใน TikTok อาจจะแจกไปแล้วก็ได้ครับเพื่อนๆฝากเพื่อนติดตามไว้ด้วยนะใครอยากรับชมคลิปอะไรนะครับน้องดีมเวอร์ชันนี้แล้วก็วันที่ ยี่สิบหก เดือนนี้ไม่แน่ผมอาจจะไปสามตากแต่คนตากน่าจะไม่ดูคลิปผมหรอกครับผมแค่พูดไปงั้นเลยว่าว่าผมมีสติกเกอร์แจกแล้วนะครับแล้วก็สติกเกอร์ตอนนี้เนี่ยเราทำแล้วนะครับเพื่อนๆใครอยากได้สติกเกอร์ก็ทักมาได้แต่เป็นเวอร์ชันเก่าน้องดีมที่ว่าตอนเป็นสีแดงนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเวอร์ชันนี้ผมบอกให้เขาว่าเขาบอกว่าไม่รับทำออกแบบโลโก้ใหม่นะครับก็คือได้โลโก้ใหม่เอ้ยได้โลโก้เก่าก็ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆตามที่เพื่อนๆอยากได้ก็จัดให้เลยครับผมทำมาแล้วนะใครอยากได้ก็ทักเฟซมานะครับแบบส่งนะคิดแต่ค่าส่งครับผมห้าสิบบาทถ้ารวมติ๊กเกอร์ปกติแปดสิบนะครับโอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้เราออกตัวให้ดูว่า คอท่อที่มันเต็มระบบมันจะแรงกว่านะครับเพื่อนๆไม่ไม่ใช่แรงกว่าหรอกมันจะคายไอเสียได้ได้ดีกว่าเต็มระบบมากกว่านะครับยิ่งถ้าเกิดท่อบุบเนี่ยผมก็แนะนำว่าให้ส่งไปซ่อมหรือส่งไปเคลมเพราะอันนี้เนี่ยเป็นคอท่อไทเทเนียมนะครับเพื่อนๆเราสามารถส่งไปเคลมได้หมายถึงว่าเขาก็อาจจะตัดตรงนี้แล้วก็ โดนไฟแล้วทุบๆออกมาอะไรประมาณนี้นะครับเพื่อนๆส่วนท่อนี้ก็ คอค่อนข้างที่จะใหญ่กว่าหรือว่าเท่ากันวะ
ใหญ่กว่า
อันไหนใหญ่กว่า
อันนู้นอันใหม่อ่ะ
อ่าอันใหญ่อันใหม่ใหญ่กว่านิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับคลิปนี้ใครอยากได้ท่อก็อย่าลืมครับเพื่อนๆดอมท่อซิ่งเกมเลสซิ่งเอ้ยไม่ใช่
ใช่
ดอมท่อซิ่ง เกมบางกำแล้วก็เนยท่อไอเสียนะครับก็คือเฟสตรงรุ่นเลยนะครับใครอยากได้ราคาไหนก็สกิปไปได้ครับเพื่อนๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ